นั่นเด้เห็นมีข่าวลือด้วยนะคะว่า สวัสดีค่ะ เอมี่นะคะ วันนี้เอมี่อยากจะมาพูดเรื่องวง คิงปุริ ของพวกเราทุกคนเนาะ เมื่อไม่นานมานี้นะ เอมี่ก็เพิ่งจะได้ทำคลิป reaction ของวง คิงปุริ ไปเอง แล้วก็ทีเนี้ยเมื่อวานเนี้ยเพิ่งจะได้รู้แบบสดๆร้อนๆเลยว่า member สามคนจะออกจากวง คือแบบช็อกมาก สะเทือนใจอะทุกคน แบบเฮ้ย เราเพิ่งจะ reaction เขาไปเองอะเขาจะแยกกันแล้วหรอ คลิปนี้นะคะ เอมี่ก็เลยอยากจะมาให้ข้อมูลเป็นภาษาไทย เท่าที่เอมี่รู้เนาะ เพื่อมาแบ่งปันแลกเปลี่ยนข้อมูลกับแฟนๆชาวไทยนะคะ ก็ถ้ามีแฟนคลับชาวญี่ปุ่นหรือว่าชาวไทยด้วยกันเนาะที่เห็นว่าตรงไหนเอมี่ให้ข้อมูลผิดพลาด หรือว่ามีข้อมูลที่ต้องการจะแบ่งปันกันเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรื่องสมาชิกที่จะออกจากวง ก็มี member สามคนด้วยกันนะคะ ที่จะออกจากวง มีคิชิยุตะ ฮิราโนะโช แล้วก็จินกุจิยุตะค่ะ โดยที่พวกเขาทั้งสามคนนะคะ จะออกจากวงในช่วงพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม หรือปีหน้านี้เอง เร็วเนาะแบบทำใจไม่ทันอะเร็วมาก แล้วก็ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสามคนนะคะ จะออกจากค่ายจอห์นนี่ด้วยเลย แต่ว่าเวลาที่พวกเขาจะออกจากวงเนี่ยก็อาจจะต่างกันเล็กน้อย แต่รู้สึกว่าจะเป็นปีหน้าหมดเลยนะ ทุกคนคิดว่ายังไงอะคิดว่าพวกเขาจะแบบเลิกเป็นไอดอลกันเลยไหม แล้วถ้าเกิดว่าเขาแบบยังจะเป็นไอดอลกันอยู่อะเขาจะไปตั้งวงด้วยกันหรือเปล่า อืม ยังไงก็ จะรอติดตามต่อไปเนาะ ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรเขียนไว้เลย ก็เลยไม่รู้เลยว่าแบบจะเป็นยังไงต่อไป เสียใจอะ่ะ อืม แบบใจหายมาก คือแบบกำลังตั้งใจว่าจะทำคลิป reaction เพลงต่อไปกับน้องเรนนี่อยู่เลย แต่ว่ายังไง เอมี่ก็เคารพการตัดสินใจของ member ทุกคนนะคะ ไม่ว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงต่อไป แต่ถ้าทุกคนมีผลงานออกมานะคะ เอมี่ก็พร้อมที่จะสนับสนุนต่อไปค่ะทำไมถึงออก ก็เอมี่ก็ได้เห็นมาจากคอมเมนต์ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ว่าอาจจะเป็นเพราะพวกเขามีเป้าหมายที่ต่างกัน บ้างก็บอกว่าเหตุผลคือเรื่องของการขยายตัวไปในตลาดต่างประเทศค่ะ เห็นว่าพวกเขามีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องนี้ เหมือนว่า member สามคนที่จะออกจากวง พวกเขามีเป้าหมายอยากที่จะขยายตัวไปในต่างแดน ประมาณว่าบุกตลาดต่างประเทศอะค่ะ ส่วน member อีกสองคนนะคะ อยากที่จะโฟกัสและให้ความสำคัญกับแฟนๆชาวญี่ปุ่นในประเทศเป็นหลักมากกว่าค่ะ อันนี้จริงไหมเอมี่ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเห็นเขาว่ากันมาแบบนี้ ในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งนะคะ คิดว่าถ้าคิงปุรินะคะ มีผลงานทั้งในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ในต่างประเทศด้วยก็คงจะดีนะ ให้ความสำคัญกับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยเลย เป็นไปได้ก็แบบจะดีใจมากๆเลยอ่ะ อืม แต่ว่า อืม เนาะ ก็เคารพการตัดสินใจของทุกคน คือโควิดก็เพิ่งจะเบาลงไปเองเนาะ เอมี่เห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ ทางคิงปุรินะคะจะได้มีโอกาสที่จะไปมีผลงานหรือว่าไปลองทำอะไรใหม่ๆในต่างประเทศอะเสียดายมากๆเลยคิงปุริยุบวง มีความเห็นจากทาคาฮาชิไคโตะ member ที่จะไม่ออกจากวงนะคะ เขาก็ให้ความเห็นมาว่าเขาอยากที่จะรักษาวง King and Prince ไว้ร่วมกันกับเลนเพื่อเป็นการตอบแทนคุณจอนนี่แล้วก็ตอบแทนทุกๆคนที่ support พวกเขาตลอดมา พวกเขาก็เลยตั้งใจที่จะรักษาวง King and Prince ต่อไปด้วยกันค่ะ เคยมีค่อนข้างตกใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะรู้จักวงนี้แล้วก็ติดตามผลงานมาได้ไม่นานนี้เองค่ะ แล้วก็เพิ่งจะป้ายยาน้องเรนนี่ไปในคลิป reaction ก่อนๆนี้เองนะ ยังไงดีแบบสำหรับเราอะคิงปุรินะคะ เป็นไอดอลญี่ปุ่นวงแรกเลยก็ว่าได้ที่แบบเราให้ความสนใจแล้วแบบกลายมาเป็นติ่งอะทุกคน เป็นวงแรกที่เราติ่งอะเข้าใจไหมเลยรู้สึกเสียใจอะที่พวกเขาจะแบบแยกกันอะขนาดเราเองยังรู้สึกสะเทือนใจอะแล้วทุกๆคนที่ติดตามผลงานและเป็นแฟนคลับคิงปุริมานานมากกว่านี้มานานกว่าเราอะจะรู้สึกสะเทือนใจขนาดไหนไม่เป็นไรนะทุกคนกอดกอดเนาะถึงแม้ว่าคิงปุรินะคะจะไม่ได้ยุบวงแล้วก็ยังมีวงต่อไปแต่ว่าเอมี่ก็ค่อนข้างกังวลนะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปข้อมูลที่ทราบมาแต่ไม่รู้ว่าจริงไหมก็มีข้อมูลที่เอมี่ทราบมาบ้างนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงยังไงเดี๋ยวจะมาแบ่งปันกับทุกคนเนาะเรื่องแรกนะคะว่ากันว่าคุณทากิซาวะรองประธานของค่ายนะคะเขาจะลาออกหรือว่าทั้งสามคนจะ ตามคุณทากิซาวะไปหรือเปล่านะแล้วก็มีข่าวลือด้วยว่าฮิราโนะโชนะคะกำลังคิดเรื่องจะแต่งงานเขาเลยจะลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบแบบว่าไม่ให้ส่งผลกระทบกับวงอะค่ะไอดอลญี่ปุ่นนี่ถ้าจะแต่งงานคือเขาต้องลาออกด้วยเหรอคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะส่วนที่ไทยนะคะถึงแม้ว่าจะแต่งงานไปแล้วและเลิกเป็นไอดอลหรือเลิกเป็นดารานะคะก็ยังคงมีแฟนๆที่คอย support พวกเขาอยู่เยอะมากอะทุกคนคือแต่งงานมีลูกแล้วก็ก็ยัง support ครอบครัวนั้นอยู่แล้วก็ support ต่อไปยันรุ่นลูกเขาไปเรื่อยๆเลยก็มีสมมุติว่าถ้าฮิราโนะโชออกจากวงเพราะเรื่องจะแต่งงานจริงก็แอบเศร้านิดนึงนะเพราะในฐานะแฟนคลับคนนึงถึงแม้เขาจะแต่งงานแล้วเราก็พร้อมที่จะ support เขาต่อไปอะได้เห็นเขามีความสุขอะเออมันก็มันก็น่าจะดีเนาะหรือเปล่านะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะแล้วก็เห็นมีข่าวลือด้วยนะคะว่า ถ้าออกจากค่ายจอนนี่ไปแล้วเนี่ย พวกงานออกรายการทีวีต่างๆเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปด้วยแบบ จะหายไปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเออใครรู้ก็บอกได้ค่ะแต่ว่าครั้งนี้เป้าหมายของ ทั้งสามคนก็คือจะเป็นเป้าหมายไปที่ต่างประเทศเนาะก็คงไม่ส่งผลกระทบไปถึงงานในต่างประเทศหรอกเนาะอืมแอบกังวลนิดนึงถ้าสักวันหนึ่งพวกเขาได้มามีผลงานในไทยด้วยได้ก็คงจะดีนะคะจะดีใจมากๆเลยก็เรื่องต่อไปนะคะอยากจะพูดถึงปฏิกิริยาของแฟนคลับชาวไทยที่มีต่อข่าวนี้ค่ะฮิราโนะโชนะคะก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงในไทยระดับหนึ่งเลยเขามี แฟนคลับในไทยนะคะที่ทำแฟนเพจของฮิราโนะโชไว้ด้วย ในเพจนั้นนะคะก็มีแฟนคลับชาวไทยที่ค่อนข้างช็อกกับเรื่องนี้อยู่เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างความเห็นของแฟนๆชาวไทยที่มีต่อข่าวนี้ของคิงปุริให้ดูนะคะ ขออนุญาตทางแฟนเพจด้วยนะคะ ความเห็นแรกนะคะ เราก็รู้สึกแย่เลยค่ะ พวกน้องไปกันไวเกิน แต่ถึงอย่างนั้นเราก็พร้อม support นะ ถ้าพวกน้องไปได้ไกลกว่าเดิม ดีกว่าทนกับระบบของค่ายนี้อะ脱退するのが早すぎて悲しくて気分も悪いです。あなたにとって良くなるなら応援しようと思います。ジャニーズ事務所のシステムに縛られて我慢するよりやめた方がいい。เป็นกำลังใจให้นะคะ応援しています。เราเพิ่งดูรายการคิงปุริขำอยู่เลย ช็อกไปเลยค่ะคิงปุริโนบังกุมิโอมิเตะวาราเตตาโนนิช็อกคุเดสช็อกเหมือนกันค่ะ私もショックです。ทำไม นั่นเดทางนี้ก็ร้องไห้ไม่หยุดเหมือนกันค่ะ涙が止まらないです。ช็อกมากค่ะとてもショックです。ทำใจไม่ได้มันเร็วเกินไป เมื่อเช้ายังนั่งดูคลิปต่อต่อคลิป TikTok คิชิกับไคจังเต้นอยู่เลย ต่อต่อน่าจะ TikTok เนาะอืม早すぎて心の準備ができてない。今朝、岸君とカイちゃんがダンスしている TikTok 動画を見たのに。 No เพิ่งเห็นข่าวตอนเที่ยงคืน ช็อกมากค่ะ เกิดอะไรขึ้น れいじにニュースで見ましたがとてもショック。何が起こったのだろうค่ะก็นี่ก็เป็นความเห็นส่วนหนึ่งจากแฟนๆชาวไทยค่ะ คือแฟนคลับชาวไทยก็ค่อนข้างช็อกกันเยอะเลยนะ ถึงแม้คิงปุรินะคะจะเหลือกันแค่สองคน เอมี่ก็จะขอ support ต่อไปสนับสนุนต่อไปค่ะ แล้วก็เอมี่หวังว่าทั้งสามคนที่ออกจากวงไปก็จะไปมีผลงานในรูปแบบอื่นๆต่อไปเรื่อยๆ ให้เราได้ติดตามกันนะคะ หากคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดหรือว่ามีตรงไหนที่อยากจะ มาแจ้งเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ไว้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย